JK โนสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้าน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ บ้านสวยพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ มาในราคาสุดพิเศษเลยนะคะ 1,150,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 200 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านโฉนดครุฑแดงเจ้าของขายเองค่ะ พื้นที่กว้างๆโรงสวนทำต่อเติมได้สบายค่ะทุกท่าน ภายในบ้านตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ที่ดินโฉนดครุฑแดงติดทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนลาดยางนะคะ เดินทางก็สะดวก พื้นที่กว้างเป็นส่วนตัวค่ะ มีความสงบนะคะสำหรับท่านใดที่มองหาบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ลองเข้ารับชมแปลงจริงกันได้นะคะ ติดต่อทักคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ